บุรีรัมย์รุ่งเรืองเมืองบุรีรมย์ธรรมชาติสวยงามอุดมเมืองแปะรื่นรมสมนามธานี เมืองแห่งรอยยิ้มอิ่มเอิบวัฒนธรรมมากมี
โทรหาผม
เจ้าพระยาจักรี
ชื่ออะไรผมจะบอกพิกัดได้เลยครับว่าอยู่ตรงไหน
ทรงตั้งเมือง
ส่วนผมก็ถือว่าประธานกองทุนหลักประกันสุขภาพ ครับ ก็จะประสานงานกับท่านผอ.รังสรรค์ธัญสิรินนท์ ประสานงานกับอสม.ครับ ท่านผอ.รังสรรค์นี่ ถ้าจะเรียกประธานอสม.นี่ ทุกเดือนครับทุกอาทิตย์ครับผมยังยอมเลยนะครับว่าพี่น้องอสม.ของเรานี่ ขยันจริงๆครับ ส่วนปัญหาที่ เกิดในตำบลของผมนี่ก็ ส่วนมากจะ ปัญหาโรคไข้เลือดออกครับ จะมีบ้างครับก็ถือว่าไม่มากครับ ก็อบต.ก็ช่วยเหลือครับ ทางท่านผอ.โทรมาก็ น้ำยาทรายครับปีละประมาณสักสามรอบครับของผมมีประมาณ3 รอบ แล้วก็วัคซีนครับ โรคพิษสุนัขบ้าและแมวครับ ส่วนนี้จะเป็นงานหลักของพวกผม ส่วน แม่ที่คลอดลูกใหม่ก็พวกผมกับท่านผอ.กับคุณหมอก็จะไป มอบ ของชำร่วยถึงบ้านครับถ้าคลอดใหม่ปั๊บพวกผมจะออก พบปะกับพี่น้องครับ วันนี้ก็ ผมประชุมเสร็จผมก็จะออกไปแจกเบี้ยยังชีพครับเบี้ยยังชีพเนี่ยพวกผมก็ออกทุกเดือนครับ เข้าถึงหมู่บ้านทุกหมู่บ้านครับ ฉะนั้นก็มีอะไรนะครับที่จะให้พวกผมรับใช้ครับ ก็ถือว่าเป็นคนเดียวกันแหละครับกับท่านผอ.รังสรรค์ธัญสิรินนท์ครับจะเดินไปมาหาสู่กันประจำครับ มีอะไรก็บอกครับ ได้ยิน <coughs> ประธานอสม.ของบ้านหนองม้าท่านบอกว่าวันนี้ท่านหาปลาขาวน้อยกับปลาซิวครับมาฝากเห็นว่าไปทอดรออยู่ ครับ ก็กินอาหารเล็กๆละมั้งวันนี้ครับ ไม่ต้องกินอาหารใหญ่ครับ ก็สุดท้ายนะครับ ก็ขอให้การประชุมวันนี้ลุล่วงไปด้วยดี แล้วก็ขอให้พวกเราครับ ทุกท่านนี่เป็นผู้นำหมู่บ้าน เป็นผู้นำชุมชนครับ ก็ขอให้ยึดหลักคำ สั่งสอนของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระบาทสมเด็จพระบรมราชินีนาถครับยึดหลัก คำสั่งสอนของพระพุทธศาสนา แล้วก็ให้เป็นอานิสงส์นำส่งให้ท่านนะครับผู้นำทุกท่าน จงมีแต่ความสุขความเจริญ คิดปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้ดังคำมุ่งมั่นปรารถนาขอเปิดการประชุมครับ
ล้ำค่า ด้วยพระบารมีหิน อนันตสายินฤทธา ถิ่นภูเขาไฟนานาผ้าไหมลือเรื่องเครื่องเคลือบพันปี บุรีรัมย์รุ่งเรืองเมืองปฐม บรมราชจักรีวงศ์พระบาทสมเด็จ พระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกขอเดชะพระบรมราชานุสาวรีย์มิ่งขวัญประชา บุรีรัมย์รุ่งเรืองดังเมืองสวรรค์สามัคคีบูรณาการ บุรีรัมย์เราพัฒนา เมืองแหล่งท่องเที่ยว หนึ่งเดียวสยามล้ำค่า ด้วยพระบารมีเมตตาองค์ปฐมบรมราชวงศ์จักรี บุรีรัมย์รุ่งเรืองเมืองปฐม บรมราชจักรีวงศ์พระบาทสมเด็จ พระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกขอเดชะพระบรมราชานุสาวรีย์มิ่งขวัญ